ถ้าฝุ่นเข้าตาบ่อยๆต้องทำยังไงหรอคะ มันจะออกมากับขี้ตาเองหรือเปล่าคะคุณหมอ โอเค ก็ ฝุ่นเข้าตานะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ร่างกายของเราโดยกลไกตามธรรมชาติเนี่ยก็จะมีการกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในลูกตาอยู่แล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่กลไกของ การกระพริบตาเลยนะคะ เช่นถ้าสมมุติว่ามีอะไรที่จะเข้ามาที่ตาเนี่ยเราก็จะกระพริบตาใช่ไหมคะ รวมถึงขนตาเนี่ยก็จะเป็นตัวกรองฝุ่นที่ปลิวไม่ให้เข้าตา นะคะ แล้วก็ถัดเข้ามาเนี่ยก็คือชั้นน้ำตา ค่ะ ชั้นน้ำตาเนี่ยก็จะคอยชะล้าง สิ่งแปลกปลอมต่างๆด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้ว ด้วยการกระพริบตาด้วย รวมถึงชั้นน้ำตาเนี่ยก็จะมีสารหลากหลายอย่างเลยนะคะ ที่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อโรคได้หลายชนิดเลยนะคะ รวมถึงกลุ่มที่เรียกว่าแลคโตเฟอริน ซึ่งเขาบอกว่ามีความสงสัยว่าอาจจะฆ่าเชื้อโควิดได้ด้วยหรือเปล่านะคะ ที่บริเวณผิวตา ซึ่งด้วยกลไกต่างๆของผิวตาและกลไกของการกระพริบตาขนตาต่างๆเนี่ยเป็นกลไกเบื้องต้นที่จะป้องกันฝุ่นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเยอะมากๆเลย เช่นมีคนที่จะ ทำอุบัติเหตุหรือว่าเราได้รับอุบัติเหตุอะไรเงี้ยเข้าตาค่อนข้างเยอะอันเนี้ยถ้าร่างกายของเราไม่สามารถที่จะกำจัดเองได้เนี่ยค่ะ เราก็อาจจะต้อง มีวิธีช่วย เช่น ถ้าเราอยากล้างตานะคะ ไม่ได้เป็นอะไรเยอะมากเนี่ย เราอาจจะหยอดน้ำตาเทียม flush เหมือนหยอดน้ำตาเทียมไล่สิ่งแปลกปลอมได้ แต่ถ้าสมมติว่ามันเข้าตาเยอะมากๆเลย น้ำตาเทียมก็ไม่มีเป็นสารเคมีอันตรายร้ายแรงเนี่ยอันนี้อนุโลมให้ใช้ของเหลวที่อยู่ใกล้ๆตัวล้างได้ เพราะว่า อันนี้อนุโลมให้ใช้ของเหลวที่อยู่ใกล้ๆตัวล้างได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าความเสี่ยงหรืออันตรายเนี่ยมันสูงกว่าอาการระคายเคืองจากน้ำประปานะคะ ซึ่งถ้าเป็นสารเคมีร้ายแรงเนี่ยอันนี้รีบล้างด้วยของเหลวอะไรก็ได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ได้มีอะไรแค่ฝุ่นแค่เคืองอะไรนิดหน่อยเนี่ยอันนี้แนะนำเป็นน้ำตาเทียมค่ะ